เบิ่งหยัง เบิ่งกบเบิ่งอึ่งบ่ มา บ่าวกึ่มสิพาเบิ่ง ไปไต่กบไต่อึ่งมาเมื่อคืนนี่ได้หลายปานใด พอได้ต้มบ่ เบิ่งดูลูก พอแข้งดู แข้งออกมาให้เห็นแสงเห็นแดดนี่ นี่ครับ เห็นบ่ อึ่งออกบ่หลาย แต่ว่าก็พอได้ต้มอยู่ มีอึ่งแม่ไข่อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว หกตัว ได้กบสองตัว พอได้กินได้อยากอยู่ ต้มบ่นี่ เอาไว้ ต้มเอาบ่ มันสิปิ้ง ต้มซดน้ำก็ได้ตัวจัก มีแม่ไข่ที่หาแม่นี่ เอา กบ กบ กบอึ่งบ่ลูก กบ กบมันฮ้องใดกบ กบมันฮ้องใด โอ้ กบมันฮ้องจังไดกบอะ
กบมันฮ้อง
กบมันฮ้องใด กบฮ้องอบอบบ่ อบอบ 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 เฮ้ย นั่นเห็นบ่ มันอดแล้ว